วันนี้นะคะเราจะมาสอนล้างขวดน้ำเม่นแคระโดยการใช้ EXO Spray นั่นเองค่ะ นี่สกปรกเหมือนกันนะ ตกตะกอนมีคราบแล้วก็สิ่งสกปรกทำให้น้องเม่นเนี่ยไม่สบายได้ ใช้แค่ฟึดเดียวเท่านั้นนะคะปึ๊บถูเข้าไปเลยค่ะ สะอาดเลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะและนี่คือรายการเม่นแล่ว ห้า นาที วันนี้นะคะเราจะมาสอนล้างขวดน้ำเม่นแคระโดยการใช้ EXO Spray นั่นเองค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าขวดน้ำเม่นแคระเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้เป็นนานๆนะคะ จะทำให้ตกตะกอนนะคะ มีคราบและก็สิ่งสกปรกนะคะ อาจจะทำให้น้องเม่นเนี่ยไม่สบายได้ นี่ดูสิคะไม่สะอาด สมมติว่าเรากินน้ำไม่สะอาดเราก็ไม่อยากกินถูกไหมคะ เม่นแคระก็เหมือนกันค่ะ เราก็ควรที่จะล้างขวดน้ำเม่นแคระเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ และวันนี้เราจะมาใช้ EXO Spray ในการล้างขวดน้ำเม่นแคระกันค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่า EXO Spray เนี่ยคือสเปรย์ทำความสะอาดบ้านสัตว์เลี้ยงนะคะ สามารถใช้ได้ทุกบ้านเลยไม่ว่าจะเป็นบ้านน้องหมา น้องแมว น้องเม่น แฮมสเตอร์ sugar glider หรือว่าน้องอะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถใช้ได้หมดเลยค่ะ นอกจากทำความสะอาดแล้วนะคะ ยังสามารถฉีดเพื่อดับกลิ่นบริเวณบ้านของน้องได้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่ามีกลิ่นฉี่หรือกลิ่นอึนะคะ สามารถดับกลิ่นได้ และนอกจากว่าดับกลิ่นได้แล้วเนี่ยยังสามารถป้องกันแมลงได้ด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมดแมลงหรือว่ายุงนะคะ ที่จ้องจะเข้าบ้านน้องเนี่ย EXO Spray เนี่ยก็สามารถดักเอาไว้ไม่ให้เข้าบ้านน้องได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ EXO Spray เนี่ยปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเป็นออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีสารเคมีใดๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อทั้งเราและก็น้องๆด้วยค่ะ งั้นต่อไปเดี๋ยวเราไปล้างขวดน้ำน้องเม่นแคระกันเลยค่ะ ไปเลย และอุปกรณ์นะคะก็มีแค่สองอย่างง่ายๆเลยก็คือแปรงสีฟันนะคะ แล้วก็ EXO Spray นั่นเองค่ะ และนี่นะคะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่าเนี่ยขวดน้ำน้องเม่นนะจะมีเป็นคราบตะไคร่ตะกอนนะคะ แล้วก็สกปรกนะคะนี่ขนาดว่าล้างบ่อยแล้วนะ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันทำให้เกิดเป็นตะไคร่ตะกอนอย่างนี้นะคะ นี่สกปรกนะงั้นเดี๋ยวเรามาลองเปิดออกกันเลยค่ะ นี่ทุกคนอาจจะละเลยนะ ทุกคนอันนี้นะสกปรกเหมือนกันนะ แล้วก็นี่นะคะ ขวดขั้นตอนแรกนะคะ เราก็มาล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้ EXO Spray ค่ะ ฉีดไปที่หัวแปรงเลยค่ะ ใช้แค่ฟึดเดียวเท่านั้นนะคะทุกคนปึ๊บแล้วก็ถูเข้าไปเลยค่ะ นี่นะคะใช้แปรงถูเข้าไปเรื่อยๆนะคะ ทั่วๆขวดน้ำน้องเลย จนกว่าจะไม่มีคราบนะ ถูไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะสะอาดนะ จากนั้นเนี่ยเราก็ล้างน้ำเปล่าเลยค่ะ นี่จะเห็นว่าเห็นปะมีตะไคร่ออกมาเต็มเลยนะทุกคน สิ่งสกปรกนะคะ แนะนำว่าให้ล้างน้ำเปล่าหลายๆรอบหน่อยนะคะ จะได้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ สะอาดเลย เย้ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาไปตากให้แห้งหรือว่าใช้ผ้าเช็ดให้แห้งนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปให้น้องเนี่ยกินน้ำต่อได้เลย แค่นี้นะคะก็สามารถทำให้สุขภาพของน้องเม่นแคระเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ขวดน้ำเนี่ยไม่มีสิ่งสกปรกแล้วค่ะ โดยการที่ใช้นี่เลยแปรงสีฟันที่มีอยู่แล้วที่บ้านนะคะ แล้วก็ EXO Spray แค่ฟึดเดียวก็สามารถทำให้ขวดน้ำเนี่ยสะอาดได้แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์จากแบรนด์เลียน้ำ มีทั้งอาหารเม่นแคระพรีเมียม